สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Genshin Impact กับอีเวนต์โปเกมอนนะครับผม อันที่จริงไม่ใช่อีเวนต์โปเกมอนแล้วนะผมพูดเล่น มันชื่อว่าอีเวนต์มีนามว่า นี่ฮะ Fungus มายามหัศจรรย์ครับ เป็นการที่เราได้สวมบทบาทเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์ยังไงล่ะ แล้วอันนี้คือวันที่2ของอีเวนต์มหัศจรรย์ Fungus นะครับ ตอนแรกมันเป็น คนนะฮะ ตอนนี้เป็นเมลูซีนะฮะ ชื่อนี้ นะฮะ อันนี้คือวันที่2นะทุกคนนะ วันที่1อ่ะ ผมไม่ได้อัด <laughs> ห้ามกินคู่หู Fungus นะ ฮะ มหัศจรรย์ Fungus นะครับผม อาจจะมีน้อง Fungus แอบฆ่าอยู่ตรงนั้นท่านผู้ชมเห็นไหม น้องเกไม่หานะ ก็ถ้าอีเวนต์จบก็น้องเกก็หายไปนะทุกคนนะ กลับเป็นดาวคู่หูอัจฉริยะแสนกล้าหาญด้วย โอเค แล้วเขาก็จะพาเรามาเล่นตรงนี้นะครับผม อันนี้เล่นง่ายๆ เดี๋ยวผมจะโชว์นี่ก่อนเลย 1 step ทวน โชว์ที่ฮะ อันนี้ Fungus มันก็จะมาบอกนะครับว่า Fungus อันไหนมันเป็นสายอะไรนะฮะ ซึ่งมันก็จะมีประมาณให้เราเล่นนะครับผม อันนี้คือแท้งนะทุกคนนะ แท้ง DPS แท้ง Attack เสริมพลัง อันนี้ธาตุน้ำนะฮะ ธาตุน้ำ Attack ไฟฟ้า พืช แล้วผมก็จะ ใส่แค่นี้แบบ แค่นี้ฮะ เราก็เล่นกัน แล้วเราก็สามารถเลือกคุม Fungus ตัวหนึ่งได้นะครับ ซึ่งมันจะมีการให้เราไปตั้งค่าโดยการที่เราจิ้มไม่ใช่จิบดิจิ้มตัวละครจิ้มตัวละครฮะ หนึ่งตัวได้นะทุกคนนะ อันนี้ขอให้มันโหลดก่อนมันค่อนข้างจะโหลดนาน นี่มันจะบอกนะฮะว่ามันเป็นยังไงนะฮะทุกคนฮะ เริ่มสู้เลย โอเค อย่างแรก ผมจะนะเราต้องเก็บเกรดตรงนี้นะครับผมเพื่อเราจะได้ให้ใช้เขาให้เขาใช้ skill นะครับผม Fungus ผมโดนเลงแล้วทุกคนหนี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  นี่ฮะ เราสามารถกดจิ้มตัวละครตรงนี้ไม่ได้นะฮะ เราต้องมาจิ้มตรงนี้นะฮะทุกคน แล้วเราก็อย่าลืมดูนะครับว่า Fungus ตัวไหนของเราควรจะใช้ท่าอะไรนะ โอ้ย ตอนนี้ Fungus ผมตุเย่ไปแล้วหนึ่งตัวฮะทุกคน ตุเย่ไปแล้ว ไปโดนดูดโดนดูด โดนดูดโดนดูดโดนดูด เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไฟฟ้า Hyper Bloom เลงโดนเลงโดนเลง มันก็จะเล่นกันอย่างเงี้ยทุกคนฮะ คนน้ำคนน้ำคนน้ำ คนน้ำ เออ ไปแล้วหนึ่ง ไปอีกหนึ่งฮะทุกคน เออ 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 สวย เออ มันก็จะเล่นประมาณนี้นะครับทุกคนฮะ ประมาณนี้เลย ห้ามเกินประมาณ มันจะมีเขียนว่าห้ามเกิน150วินาทีนะครับผม อันนี้ผมเล่นผ่านไปแล้วไง ผมก็เล่นประมาณนี้แหละ แต่ไม่รู้ทำไม เล่นรอบสองไม่ผ่าน <laughs> เล่นรอบสองแล้ว ทีมผมตุเย่หมดเลย <laughs> คืองงเหมือนกันว่าทำไมทีมผมมันตุเย่วะ โอเคฮะ อันนี้ต่อไปเราต้องคุยกับนะฮะ วันที่2นะฮะ มันต้องคุยกับคนนี้ พูดกับน้องก็ได้ แกก็ได้นะเนี่ย กลัวที่ไหนนะฮะ น้องเป็น Hyper Bloom นะทุกคน ไอ้น้องเป็นแบบน้ำนะฮะ กำจัดนะฮะ กำจัดเลยทุกคน เลือกมา1ตัว น้ำแข็งไฟฟ้าแล้วก็อันนี้ธาตุลมนะ อันนี้ธาตุลมแน่นอน ผมเอา พืชมาอีกหนึ่งตัว โอเค ประมาณ เอาไฟมานี่ เอาไฟมาเผา เอาเป็นแทงด้วยไง เอาน้ำแข็งมามันก็ อาจจะดีก็ได้ ไปฮะ เดี๋ยวผมจะคุมน้อง น้องทัพพืช โอ้ยโอ้ยโอ้ย บัฟเพื่อน บัฟเพื่อน ไป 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 ละลาย ละลายเกาะ ละลายเกาะ เออ สวย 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 เออ คนไปเมล็ด เมล็ด ปิ้ว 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 หมุนสปินเลย เออ มันมีตัวนึง มันมีตัวนึงเนี่ย มันมีตัวนึงเนี่ย เผามันเลย เอ้ย เอ้ย เออ ผ่านแล้ว เอ้ย ยังมีอีกทีมนึง ยังมีอีกทีมนึง หมุนเลย หมุน ปิ้ว ปิ้ว หมุนเลย หมุน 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 เนี่ย ยิงเลย ยิงเลย เหลือนี่ละ เหลือนี่ละ เหลือนี่ เหลือนี่ตัวเดียวละ โอ้ย มาเพิ่ม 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 บัฟ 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 เฮ้ย ไม่ยอมหรอก ยิงเลย ยิงเลย เออ นี่ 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 ลงมาเฟืองไป Hyper Bloom หมุนอีกทีนึง นี่ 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 Hyper Bloom ไหมฮะ เรียบร้อยฮะ ผ่านหรือเปล่า เรียบร้อยทุกคน เกือบไม่ผ่าน <laughs> อันนี้คือเกือบไม่ผ่านแน่นอนเลยเนี่ย อันนี้เกือบไม่ผ่านนะฮะทุกคน มีด่านต่อไปไหมหรือหมดแล้ว เติมน้ำมาอีกรอบหนึ่งฮะเผื่อแบบมีด่านต่อไปอะไรเงี้ย มีฮะ ไอ้สู้กับหมูป่าเหรอ <laughs> มึนงงฝ่ายของเราจะฟื้นฟู โอเคมันจะมึนงงนะทุกคนเนาะเอาเป็น นี่เป็นธาตุหินนะ เอาเป็นอะไรดีนะ เดี๋ยวผมจะเล่นน้ำแข็งแล้วกัน เอาลมแล้วก็ ใส่อะไรไปดีใส่ไฟดีไหมนะหรือใส่ฟ้าดีฮะ อันนี้ไปบัฟแล้วกัน ลองเล่นเซตน้ำแข็งดู ไม่รู้ไหวป่ะนะ ดูผมเอาน้ำแข็งละลายดูวะเออวะลืมคิดเรื่องนี้ไปเลย โดนน้ำแข็ง ปกป้องกายา ป้องกายาเร็วเร็ว ป้องกายาฮะปกป้องกายาปกป้องชีวิตปกป้องตัวเอง เออแย่แล้วสิ ฮิวให้ฮิวฮิวฮิว บัฟตัวเองครับบัฟตัวเอง เสกโล่ฮะ เอาดิ เฮ้ยมันต้องไหวเปล่า ต้องไหวเปล่าเรา อยู่ไปฮะ ต้องไหวเว้ย ฟังกับสายบัฟผมมันไปอยู่ตรงนั้นน่ะมันออกมาไม่ได้ ไม่ก็บัฟเลยแล้วกัน เรียบร้อยฮะ เกม ชนะด้วย <laughs> ไหวทุกคนไหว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 เล่นง่ายอยู่เล่นง่ายอยู่ เรียบร้อยครับไหวครับ อันนี้หมดแล้วนะครับ หมดวันแล้วนี่ รอพรุ่งนี้อีก2วันนะครับผมอีเวนต์ก็จะหมดแล้วเอ้ยรอพรุ่งนี้อีก1วันก็จะหมดแล้วนะอีเวนต์ มาช้าเอ้ยมาเร็วมากทุกคน จะปลดล็อกดาวน์เร็วมากเลย ให้มาประมาณ70เมตรนะครับผม นะครับ2ด่านนะฮะด่านละ70นะฮะประมาณ140นะฮะ มาทั้งหมดประมาณ9วันนะครับผม ตอนนี้ผมมีเพชร พร้อมสุ่มเล่นๆได้อยู่นะ ผมขอสุ่มเช็คโลแป๊บนึงเผื่อสุ่มเล่นได้แล้วก็ จะได้เอาถ้าหากโชคดีผมจะได้ไซโน่เลย ดูทรงแล้ว ไม่น่าจะได้ฮะ สุ่มเล่นไปเลยฮะ ถ้าหากได้ไซโน่ผมดีใจ ไม่ดิโอ้ ง่วงมาเลยอ่ะโอ้ได้ธนูฟื้นฟู โอ้โหย มันเสียดายตรงที่มันไม่ใช่คนเนี่ยแหละฮะมันเป็นธนูฮะ เศร้าเลยผม <laughs> ผมไม่เศร้าเลย โอเคทุกคนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคือวันนี้ก็มีเพียงนึงผมฝากกดไลค์และกดติดตามช่อง Evers Time กันด้วยเด้อบาย